สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Car GURU By Setthi นะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆบนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับที่มาพร้อมกับหน้าจอ SYNC 3.4 เป็นหน้าจอ SYNC 3 ขนาด 8 นิ้วนะครับคำถามในวันนี้นะครับไม่เชิงคำถามสิ เทปนี้ไม่ใช่คำถามเทปนี้ผมอยากจะมานำเสนอคุณผู้ชมเองนะฮะเผื่อท่านใดยังไม่ทราบยังไม่รู้ วันนี้ SYNC 3นะครับจะมีเมนูที่น่าสนใจเมนูหนึ่งเป็นเมนูที่ให้ผู้ใช้รถหรือว่าเจ้าของรถสามารถ feedback ข้อมูลกลับไปให้ผู้ผลิตได้นะครับ แต่ผมมีคำว่าแต่นะครับผมยังไม่รู้ว่า มันจะไปถึงผู้ผลิตจริงหรือไม่แต่บนหน้าจอมันมีเมนูให้เราเลือกส่ง feedback กลับไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำอย่างไร ขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะไปส่ง feedback ผมอยากให้คุณผู้ชมเปิด Wi-Fi ก่อนนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้สำเร็จก่อน ตอนนี้รถคันนี้ผมเชื่อม Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเชื่อมไม่เสร็จเนี่ย Wi-Fi มันจะขึ้นเครื่องหมายตกใจด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีเชื่อม Wi-Fi ก่อน วิธีเชื่อม Wi-Fi ก็ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมให้กด Setting หรือว่าตั้งค่าก่อนนะครับหาไอคอน Wi-Fi ให้เจอ จากนั้นก็จิ้มและเลือกเครือข่ายที่ใช้ได้นะฮะระบบก็จะค้นหาเครือข่ายให้กับเรา เมื่อเจอเครือข่ายที่ใช้ได้ก็กดเชื่อมต่อเลยครับคุณผู้ชมเลือกสักหนึ่งเครือข่ายถ้ามีรหัสก็ใส่รหัสแค่นั้นเองครับไม่ยาก เมื่อเชื่อม Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เรารอคอยก็คือ ไปส่ง feedback กันครับไปที่ Setting นะฮะหรือว่าตั้งค่าจากนั้นหาทั่วไปหรือว่า General คุณผู้ชมเลื่อนไปที่การวิเคราะห์วินิจฉัย SYNC นะครับหาให้เจอเมนูนี้ จิ้มไปเลยครับจากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นด้านล่างจะมีเขียนว่าส่ง feedback คุณผู้ชมแตะเลยฮะ แต่ส่ง feedback มีเยอะแยะมากมายเลยที่เกี่ยวข้องกับ SYNC 3นะฮะ เลือกปัญหาที่คุณผู้ชมเจอถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องส่งไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองส่งดูนะครับสมมุติหน้าจอแล้วกัน แล้วก็ผมเลือกอันนี้แล้วกันไม่ตอบสนองเป็นบางครั้ง จากนั้นคุณผู้ชมสังเกตมุมขวาบนนะฮะจะมีคำว่ากดส่งให้เรากดส่งเลยครับผมจะลองกดส่งดูนะ ปึ๊บ เขาก็บอกว่า จะรอการเชื่อมต่อของ Ford Wi-Fi ปึ๊บเนี่ยเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้ว อันนี้ผมไม่ confirm นะว่ามันไปโผล่ที่ผู้ผลิตหรือไม่แต่ถ้าดูจากหลักการและข้อมูลที่อ้างอิงจากหน้าจอเมื่อครู่นะครับ มันจะส่ง feedback เหล่านี้ไปที่ผู้ผลิตนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเจอปัญหาอะไรก็อาจจะลองส่ง feedback ตรงนี้ไปให้กับผู้ผลิตดูก็ได้นะครับเผื่อว่าจะได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เราได้อัปเดตได้ใช้งานกันอย่างลื่นไหลมากขึ้นแต่ตอนนี้ส่วนตัวผมก็โอเคกับ SYNC 3นะเร็วแล้วก็ดูคล่องดูอะไรดีไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับเมนู แปลกๆที่มาใหม่ผมเอามาอัปเดตนะครับกระทู้นี้ไม่ได้มีสมาชิกตั้งมาผมเสนอหน้าเอามาให้คุณผู้ชมดูเองนะครับ คำถามที่คงค้างอยู่จะพยายามรีวิว ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามเพิ่มเติมก็ YouTube Channel Facebook Fanpage หรือจะค้นหาผ่าน Google ก็ได้แล้วแต่จะสะดวกช่องทางไหนนะครับสำหรับเทปนี้ขอบคุณฟอร์ดบ้านลุงจอมนิตและก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ